สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการเลือกใช้เสื้อผ้า ตัวชี้วัดง 1.1 ป.3/1 บอกวิธีการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเลือกใช้เสื้อผ้าได้อย่างเหมาะสม ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันค่ะ เรื่องการเลือกใช้เสื้อผ้า ก็คือการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน อากาศเย็นใช่ไหมคะ หรือว่าฝนตกนะคะ เราก็มีวิธีการเลือกอยู่แล้วใช่ไหมคะมาทบทวนกันนิดนึง ถ้าอากาศร้อนนะคะก็คือสวมเสื้อผ้าที่บางๆใช่ไหมคะ เพื่อให้อากาศเนี่ยได้ถ่ายเทแล้วก็จะดูดความร้อนได้น้อย ผู้สวมใส่จึงรู้สึกเย็นสบาย ต่อไปค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนตกเราก็สวมใส่เสื้อกันฝนหรือกางร่มเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเนี่ยเปียกฝน นี้เมื่อกลับมาถึงบ้านก็รีบเปลี่ยนชุดที่ใส่ทันที หรือถ้าบางคนเนี่ยโดนฝนก็รีบสระผมได้เลยนะคะ ต่อไป ถ้าเกิดเป็นอากาศเย็นล่ะคะ สวมเสื้อผ้าที่หนาๆทับอีกชั้นหนึ่งอาจจะใส่ถุงมือ เพื่ออะไรคะ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายนะคะ ลูกนะ ทีนี้เราก็กลับมาสู่บทเรียนของเรานะคะ การเลือกใช้เสื้อผ้าเราก็กลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งเลย เสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่บ้าน อันนี้ทุกคนก็มีชุดสวยๆของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ แค่เลือกว่าให้มันใส่แล้วดูสุภาพ ต่อไป เสื้อผ้าสำหรับใส่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง หรือบางคนอาจจะมีเป็นกางเกงขายาว เสื้อขายาวอยู่ที่แต่คนเนี่ยถนัดนะคะ ว่าจะใส่แบบไหน ต่อไปเสื้อผ้าสำหรับใส่นอน อาจจะว่าไม่ใช่เป็นชุดนอนแบบนี้ก็ได้ แต่เป็นชุดที่ว่าไม่อึดอัดใส่แล้วหลับสบาย ไม่รัดแน่นจนเกินไปนะคะ ต่อไปชุดนักเรียน เนี่ยพอเปิดเทอมมาเราก็ใส่ชุดนักเรียน ผู้ชายก็แต่งตัวให้เรียบร้อย ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ให้ถูกตามกฎระเบียบของโรงเรียน ต่อไปเสื้อผ้าสำหรับใส่ไปเที่ยว แต่ละคนก็มีชุดที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ แต่เลือกที่ ให้เหมาะสมกับเรานะคะ ใส่แล้วรู้สึกคล่องแคล่ว เคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวก ต่อไปนะคะ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปทำบุญที่วัดและไปเยี่ยมผู้ใหญ่ นี่ถามว่าจำเป็นต้องใส่แบบเป็นผ้าถุงเสมอไปไหม ก็ไม่ได้จำเป็นแต่ว่า ให้มันดูเรียบร้อยค่ะ ไม่ใส่กระโปรงสั้น ไม่ใส่เสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ก็พอแล้วค่ะ ต่อไปเสื้อผ้าสำหรับใส่ไปร่วมงานรื่นเริงและงานมงคล อันนี้เป็นชุดสวยอยู่แล้วค่ะแต่งหน้าทำผมแล้วแต่เราเลย เลือก ได้ตามใจชอบ แต่อย่าให้เกินงามนะลูกนะ สวยได้แต่อย่าเกินไปลูก ต่อไปข้อ8ข้อสุดท้ายนะลูก เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปร่วมงานศพ นี่ถามว่าต้องเป็นสีดำเสมอไปไหม ไม่จำเป็นค่ะ อาจจะเป็นสีขาวหรือว่าเป็น ไม่มีลายอะค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติ เจ้าภาพและผู้เสียชีวิตทีนี้ครูขวัญคิดว่าเราก็สามารถ นำการเลือกใช้เสื้อผ้า ให้เหมาะสมกับโอกาสได้อยู่แล้วนะคะ เราก็โตแล้ว ทีนี้สิ่งที่ได้จากการเรียนในวันนี้เราได้อะไรบ้าง ในเรื่องการเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ ก็คือนักเรียน เลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสที่ครูขวัญได้สอนไปเมื่อกี้นะคะ ถือว่าเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องแยกแยะให้ถูกต้องนะคะ ใส่ให้ถูกต้องเหมือนที่ครูขวัญสอนหรือสิ่งที่เราปฏิบัติที่มันดีอยู่แล้วก็ปฏิบัติต่อไปค่ะ นะคะ ก็จะนักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 53นักเรียนวิเคราะห์ภาพแล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมาย ถูกลงใน วงกลมหน้าข้อความมีแค่3ข้อเองค่ะ ติ๊กตามความเป็นจริง ติ๊กให้ถูกต้อง แล้วก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้าที่ 47 ถึงหน้าที่ 51 ได้เลยนะคะ ทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ